สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาอยู่นอกสถานที่นะครับ ตอนนี้เนี่ยฝนตกนะครับ แต่ไม่ได้ตกแรงนะครับ ตกแบบ ถ้าได้ยินเสียงก็คือตกอยู่พอประมาณนะครับ ทีนี้เนี่ยเราพบว่าเวลาเราเลี้ยงปลาทองเนี่ย ปลาเวลาโดนน้ำฝนนะครับ มันก็จะมีอาการป่วยนะครับ หลายคนก็ให้ความเห็นแตกต่างกันไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะมาสืบหาความจริงเหล่านั้นนะครับ ผมจึง จะมาเก็บตัวอย่างน้ำฝนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง นี่ครับ กระมังใบนี้นะครับ ไว้กลางแจ้งนะครับ กลางแจ้งแบบนี้เลยนะครับ ก็ดูว่า เพื่อที่จะเก็บตัวอย่างน้ำฝนนะครับ แล้วก็เอาไป วิเคราะห์ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเก็บตัวอย่างน้ำฝนได้พอไหมนะครับ ก็ตั้งเป้าไว้สัก ลิตรหนึ่งนะครับ แต่ว่า ฝนดูเหมือนกับ มันจะซาแล้วครับ ก็ได้แค่ไหนถ้า ก็ลองดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็ผมก็จะวางไว้ที่เปิดโล่งนะครับ วางไว้ที่เปิดโล่งครับ ก็คงต้องอีกสักพักครับ เราก็ไม่รู้ว่าแนวโน้มของฝนมันจะ เยอะขึ้นหรือว่าน้อยลงนะครับ ก็เดี๋ยวก็เราก็มาเก็บน้ำฝนแล้วก็ไปเทสค่าน้ำกันนะครับ นี่กะละมังก็เริ่มเปียกๆแล้วครับ ฝนตกไม่มากครับวันนี้ โอเคครับผม จากคราวที่แล้วเราก็ ทิ้งกะละมังไว้นะครับ ฝนก็ไม่ได้ตกรุนแรงนะครับ ที่บ้านผมช่วงนี้นะครับ ก็ ตกแบบ สิมๆนะครับ ก็ น้ำก็ไม่ได้ มีปริมาณมากเลยครับ นี่คือทิ้งไว้ ราวๆวันกว่าๆเลยครับเนี่ย ก็ได้น้ำมาแค่นี้เองนะครับ ฝนก็ตกประมาณนี้ครับ พระอาทิตย์ก็ในนี้ก็คือประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ จะบ่าย 4 โมงแล้ว นะครับผม ก็น้ำแค่นี้ก็เพียงพอนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำใส่บิ๊กเกอร์นะครับ เพื่อที่จะไปทดสอบนะครับ เพื่อหาคำตอบว่า ในน้ำฝนนั้นมีอะไรบ้างนะครับ เราก็ค่อยๆเทนะครับ บิ๊กเกอร์ขนาด 600 ซีซีนะครับ ก็ เพียงพอนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เราก็จะเอานี้ไปนะครับ ไปทดสอบ ดูว่าในน้ำฝนนั้น มี ค่าของน้ำเนี่ยครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมวางบิ๊กเกอร์ก่อนนะครับ ผมต้อง กดปุ่มเพื่อหยุดนะครับวิดีโอนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ ผมก็เอาน้ำที่เรา <coughs> ตัวอย่างน้ำฝนที่เราเก็บมานะครับ ก็เอามาแล้วนะครับ นี่เราจะแบ่งนะครับ อะไรนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะการทดลองจะเป็นแบบนี้นะครับ คือเราจะทดลอง สองครั้งนะครับ ครั้งแรกคือ เก็บตัวอย่างน้ำปุ๊บเราก็ทำการทดลองเลยนะครับ ก็ คือดูค่าน้ำณปัจจุบันนะครับ อีกการทดลองอีกหนึ่งครั้งเราจะไปทดลอง ตอนที่ หลังจากนี้อีก2วันให้หลังนะครับ ดูว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ อันนี้น้ำเราตรงนี้เราก็จะเก็บนะครับ เราก็จะเก็บไว้นะครับ ตรงนี้เราเก็บไว้นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะเริ่มจาก การทดสอบแอมโมเนียก่อนแล้วนะครับ เพราะว่า แอมโมเนียและไนเตรตก่อน เพราะว่า สองตัวนี้เนี่ย ต้องใช้เวลานะครับในการที่จะ ให้สีมันนิ่งนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับ ที่เราสนใจเรื่องน้ำฝนก็เพราะว่า เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีรายงานว่า ในฤดูฝนเนี่ยนะครับ ก็ ปลาทองเนี่ยที่เลี้ยงกลางแจ้งเนี่ย เขาก็จะมีโอกาสที่จะป่วยนะครับ ได้ง่ายนะครับ อาการป่วยของเขาส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นมีลักษณะอาการในเรื่องของ การติดเชื้อนะครับ การติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ อย่างเช่น ตกเลือดหางเปื่อยนะครับ อันนี้คือเป็นอาการที่เราเห็นได้บ่อยนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องมาพิสูจน์กันว่า น้ำฝนเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ดูว่า โอเคเขามี อะไรที่เป็นอันตรายต่อปลาบ้างไหมนะครับ โอเคเราเริ่มต้นจากไนเตรตนะครับ 10 หยดนะครับ bottle 1นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ แล้วก็ อันนี้อีก10หยดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ โอเคครับผม เราก็ทดลองไนเตรตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องทิ้งนะครับ เขย่าแล้วก็ทิ้งนะครับ เพื่อ ให้สีนิ่งๆนะครับ บางคนก็พูด กลับมาต่อเรื่องน้ำฝนครับ บางคนเขาก็จะบอกว่า น้ำฝนมี pH ต่ำเป็นกรดนะครับ ครับ มันก็จะ ทำให้ปลาป่วยนะครับ หรือบางคนก็จะไปบอกว่าอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิที่เย็นนะครับทำให้ปลาป่วยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการ ขายฮีเตอร์ซื้อฮีเตอร์มาใช้นะครับ ซึ่งมันจะจริงเหรอครับ เพราะว่าปลาพวกนี้นี่ประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นที่เขาอากาศ ติดลบเป็นน้ำแข็งนะครับเขาก็ยังเลี้ยงกันนะครับ คือเรื่องอุณหภูมินี่ผมไม่เชื่อนะครับ เพราะอุณหภูมิบ้านเรานี่คือค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้สวิงนะครับ คืออุณหภูมิก็ อยู่ราว25 25 30 25นี่ก็น้อยน้อยวันมากนะ อยู่ราว30กว่าๆนะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นปลาจะตายด้วยอุณหภูมินี่ผมก็ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับ โอเค ค่อนข้าง นี่แอมโมเนียก็ใส่8หยดนะครับ8หยด1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ หยดครับไม่มีสีนะครับ8หยด ขวดแอมโมเนียนี่เหมือนกับมันลวกมาครับขออนุญาตเช็ด ฝาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็อีก8หยดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ แอมโมเนียก็จะแสดงผลช้านะครับ สีเหลืองแปลว่าดีนะครับ สีเขียวแปลว่าไม่ดีนะครับ โอเคนะครับอันนี้ผมก็วางครับ อันนี้ไนเตรตอันนี้แอมโมเนียนะครับ ต่อมาเราก็จะมา test pH นะครับ ดูซิว่าน้ำฝนนั้นเป็นกรดหรือไม่นะครับ pH อีก3หยดนะครับ1 2 3นะครับ pH 3หยดนะครับ ผมวางริมๆหน่อยนะครับ pH 3หยดนะครับ แล้วก็ เนื่องจาก pH ออกมาเป็นสีเขียวๆนะครับ จริงๆจะข้ามไฮเล้งก็ได้ครับ แต่ก็มาถึงตรงนี้แล้วก็ เอาให้ครบๆไปเลยนะครับ ไฮเล้งอีก5หยดนะครับ 1 2 3 4 5ครับ ไฮเล้งนี่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ บางก็ว่าน้ำฝนเป็นพิษนะครับกลับมาเรื่อง คุยกันต่อนะครับ ฝนเป็นพิษซึ่งเขาก็ไม่บอกครับว่าเป็นพิษอะไรนะครับ ก็ ว่าไปนะครับ โอเคแล้วก็ไนไตรท์นะครับ ไนไตรท์ ไนไตรท์5หยดนะครับ1 2 3 4 5ครับ5หยดแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ตัวอย่างทดลองมาแล้วนะครับ ก็เรียงตามตัว test นะครับ ก็คือเรียงตามนี้นะครับ pH นะครับ แล้วก็ High Length นะครับ แล้วก็ แอมโมเนียนะครับ แล้วก็ไนไตรท์แล้วก็ไนเตรตนะครับ ก็ ระหว่างนี้เราก็ลอง test ตัวของ GH และ KH นะครับ ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ รอนะครับ รอให้สีของ ไนไตรท์นิ่งก่อนนะครับ รอให้สีของไนเตรตและแอมโมเนียนิ่งนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ เริ่มต้นจากตัว GH แล้วกันนะครับ ตัว GH นะครับ เราก็ใช้หลอดทดลองหลอดใหญ่นะครับ น้ำ5 cc นะครับ โอเค นี้ GH เนี่ยจะต้องเปลี่ยนสีจากสีส้มเป็นสีเขียวนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่า ใช้กี่หยดนะครับ โอเค เราต้องการกระดาษสีขาวนะครับ เพราะว่าอันนี้จะค่อนข้างจะสังเกตยากนะครับ หยดแรกครับ สีส้มนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ก็ หยดแรกครับ เราก็รู้สึกว่า เขาไม่ออกส้มเลยนะครับ เขาออกเขียวๆนะครับ เขาไม่ออกส้มนะครับ ออกเขียวๆนะครับ ออกเขียวๆ ลองดูหยดที่2อีกครั้งครับผม นี่ครับ ก็เขียวขึ้นนะครับ เนี่ย แต่ว่ามันเขียวตั้งแต่หยดแรกเลยนะครับ หยดที่3นะครับ เพื่อย้ำอีกทีนะครับ คือเราแทบไม่เห็นว่าเขาจะกลายเป็นสีส้มเลยนะครับ เพราะฉะนั้น GH นะครับ General Hardness นะครับ ก็คือเป็นการวัดไอออนของพวก แคลเซียมและแมกนีเซียมนะครับ ก็คือแทบจะเรียกว่า 0 หรือ 1 ดีกรีแค่นั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นเขาออกเป็นสีส้มเลยนะครับ เขาสตาร์ทที่สีเขียวเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นความกระด้างของน้ำฝนนี่ก็ถือว่าต่ำมากนะครับ อันนี้นี่ทำให้เราแตกต่างจากน้ำที่เราใช้ เลี้ยงโดยปกตินะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ แต่จะเกี่ยวข้องกับปลาป่วยหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่สรุปนะครับ เราแค่มาเก็บข้อมูลกันว่าน้ำฝนเนี่ย มีอะไรที่แตกต่างจากน้ำปกติที่เราใช้บ้างไหมนะครับ ต่อมาก็เป็นKH นะครับผม ตอนนี้จะ test พวกคาร์บอเนตนะครับ คาร์บอเนตก็คือจะเป็นพวกเกี่ยวกับตัว buffer นะครับ ตัว buffer ที่ใช้ในการป้องกันการ เหวี่ยงไปมาของ ตัว pH นะครับ คือทำให้ pH คงที่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เขาจะต้องเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีเหลืองนะครับ สารละลายสีเหลือง จุดที่1นะครับ เคยเห็นเป็นสีฟ้าไหมครับ มันไม่ฟ้าเลยนะครับ มันเหมือนกับว่ามันเป็นสีเหลืองไปเลยนะครับ นะฮะว่า KH กับ GH ต่ำมากนะครับ เนี่ยครับ ปกตินี่ถ้าเกิดว่าหยอดลงไปหยดแรกเนี่ยต้องฟ้านะครับขวดนี้ แต่นี้เนี่ยมันไม่เคยฟ้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อีกหยดหนึ่งก็ได้ครับ เพราะว่าเอาให้ชัวร์ไปเลยนะครับ ไม่เคยเป็นสีฟ้านะครับ เป็นสีเหลืองตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปว่า ตัว KH มันก็0หรือ1ดีกรีแค่นั้นนะครับ เพราะว่า มันไม่มีคาร์บอเนตอยู่ในน้ำเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือเราก็พอจะเห็นว่าภาพความแตกต่างกับน้ำที่เราเลี้ยงปกติแล้วนะครับ แล้วค่า TDS เป็นยังไงนะครับ ค่า TDS เป็นไง นะครับ เราก็วัด TDS ครับ เราก็จุ่มๆนะครับ เพราะว่าขั้วอิเล็กโทรดเขาอยู่ข้างในนะครับ บางที ถ้าเราจุ่มลงไปแล้วมันมีฟองอากาศมันไล่ไม่ทันเงี้ย มันก็จะ ทำให้คอนแทคไม่ค่อยดีนะครับ เราก็จุ่มๆไปก่อนครับ อ๋อ เห็นไหมครับว่าน้ำฝนนะครับ ค่า TDS มาแค่ 8 นะครับ ดูครับ ดูนะครับ ค่า TDS มาแค่ 8 เองนะครับ ppm นะครับ หน่วยเป็น ppm แล้วนะครับ อุณหภูมิน้ำ 28 องศานะครับ อันนี้ครับ เขย่าเขย่าครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง อยู่ที่ 8 นะครับ 8 ppm นะครับ แต่ว่า TDS นี่ก็ต่ำนะครับ เพราะว่า เนื่องจากในน้ำมันไม่มี ไอออนของ ไอออนที่เป็นdissolved solid ก็คือพวก โซเดียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม แคลเซียมนะครับ มันไม่มีนะครับ มันก็เลยมีค่าการนำไฟฟ้าที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ไม่เหมือนกับน้ำที่เราใช้ตามบ้านนะครับ ที่จะมีค่า TDS สูงนะครับ แล้วก็ค่า TDS ที่เหมาะสมกับปลาทองนี่ก็ ควรจะอยู่ประมาณเท่าที่เก็บข้อมูลตอนนี้ก็คือ น่าจะราวๆ200ถึง300 น่าจะเป็นค่าที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือต่ำมากนะครับ เพราะว่ามันได้แค่ 8 เองนะครับ นี่ผมพยายามจุ่มแล้วจุ่มอีกนะครับ 8 นะครับ โอเคนะครับผมก็ TDS ต่ำนะครับ TDS ต่ำนี่มันก็ทำให้เรารู้ว่าในน้ำฝนนี่มีไอออน น้อยมากนะครับ ไอออนน้อยมาก ก็แปลว่า เวลาเราปลาลงไปเลี้ยงเนี่ย ปลาจะต้องใช้พลังงานในการขับน้ำออกจากตัวค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเขาต้องรักษาความเข้มข้นของเลือดนะครับ อันนี้นี่เองนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ปลาป่วยนะครับ โอเค เรากลับมาดูค่าทั่วๆไปกันก่อนนะครับ มาสรุปผลค่าทั่วๆไปก่อน ไนเตรตนะครับ ไนเตรตเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ถือว่า มันก็คือ0นะครับ 0 ppm นะครับ มันไม่ส้มนะครับ มันถึงมันจะเหลืองมันก็เหลืองเข้มๆนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ส้มนะครับ แอมโมเนียอันนี้คือแอมโมเนียนะครับนี่แอมโมเนีย แอมโมเนียก็พบว่าเป็นสีเหลืองนะครับ ยังไม่ออกโทนเขียวนะครับ ยังไม่ออกโทนเขียวนะครับ ยังไม่ออกโทนเขียวนะครับมันเป็นตะกอนสีเหลืองๆนะครับ มันก็ คือแปลว่าแอมโมเนียก็ยังเป็นศูนย์นะครับ ไนไตรท์นะครับไนไตรท์สีฟ้านะครับ ก็คือศูนย์เหมือนกันนะครับ คือมันไม่ออกเป็นแถบสีม่วงนะครับ มันก็ เราก็อ่านค่าว่าได้ศูนย์นะครับผม โอเค ทีนี้ก็เป็น pH นะครับ pH หยิบมา2หลอดเลยนะครับ pH พบว่าก็ อยู่ในช่วง 7 นะครับ ก็คือเขายังไม่ออกเป็นสีเหลืองนะครับ เขาออกเป็นสี โทน 7.2 7.0 6.8 นะครับ โทนนี้นะครับ ก็คือเราก็สรุปได้ว่าประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับ ตัว High pH นะครับ ก็คือ High pH เนี่ยเขาบอกว่าประมาณ 7.4 นะครับ เพราะว่าเขาออกสีส้มนะครับ ยังไม่น้ำตาลดีนะครับ 7.4 นะครับผม เพราะฉะนั้น pH ก็ ค่อนข้างที่จะเรียกว่าค่อนข้างที่จะเป็นกลางนะครับ โอเคนะครับผม อันนี้คือการทดสอบ ค่าน้ำฝนนะครับ คลิปหน้าเนี่ยเราจะทิ้งน้ำไว้นะครับ 2 วันนะครับ แล้วเราก็จะกลับมาวัดค่า pH อีกสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะ เคลียร์หลอดทดลอง แต่ว่าก็คือจะเหลือแค่ pH ไว้นะครับ เพราะ pH เป็นค่าที่ไม่นิ่งนะครับ เราจะเทสค่า pH เนี่ยเราจะต้อง ทิ้งน้ำให้นิ่งๆไว้สัก1 หรือ 2 คืนนะครับ แล้วก็กลับมาเทสสักทีหนึ่งนะครับ ว่าดูว่า pH ยังขึ้นลงไหมนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ ในคลิปนี้ก็คือจบนะครับตอนตรงนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวอีก 2 วันเราก็จะมา ทดสอบกันใหม่นะครับผม ครับก็ ผมก็ทิ้ง ให้การทดลองนี้นะครับ ผลการทดลองนี้เนี่ย ทิ้งไป 2 วันนะครับ 2 คืนนะครับ เต็มๆนะครับ ก็กลับมาดูอีกทีนึงนะครับ เริ่มจาก ตัว pH นะครับ pH นี่เราจะเห็นได้ว่า สีก็ สีกลายเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวนะครับ สีเขียวมากขึ้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือ pH ค่อนข้างที่จะลดลงจาก เมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ ก็คืออันนี้คือจะเห็นได้ว่าเวลาเราวัด pH เนี่ยเราก็ควรจะต้องรอให้น้ำนิ่งก่อนนะครับ ผลการทดลองก็จะ เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ส่วนแอมโมเนียนะครับ แอมโมเนีย ถ้าย้อนกลับไปดูก็คือเมื่อ2วันที่แล้วเนี่ยมันเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ แสดงว่าในน้ำฝนเนี่ยมีแอมโมเนีย อยู่เล็กน้อยนะครับ มีแอมโมเนียอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็คืออันตรายระดับนี้ก็คือไม่มากนะครับ แต่ว่าก็คือออกสีเขียวก็แสดงว่า มีนะครับ มีแอมโมเนียนะครับ ส่วนไนไตรก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สีฟ้านะครับ อันนี้สีอาจจะตกตะกอนที่ก้นมากนิดๆนะครับ ส่วนไนเตรตก็ยังคงเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมนะอาจจะมีความเข้มขึ้น แต่ก็ไม่มีนัยสำคัญอะไรนะครับ ก็คือยังเป็นสีเหลืองมีการตกตะกอนของสีอยู่ข้างล่างนะครับ ก็คือถ้ามันไม่ใช่สีส้มหรือสีน้ำตาลนะครับ หรือว่าเป็นสีแดงหรือว่า ไล่ไปถึงสี น้ำตาลเข้มก็คือมันไม่มีอะไรนะครับ มันก็อยู่แค่ สีเหลืองครับ มันไม่ได้ไปไกลถึง 5.0 ppm นะครับ โอเคนะครับ โอเค นะเพราะฉะนั้นเราก็สรุปไว้ว่าน้ำฝนนี้เนี่ย มี ค่า GH และ KH ที่ต่ำนะครับ แล้วก็ ทำให้ น้ำฝนเนี่ย เขามีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงค่า pH ได้ง่ายนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะวัดว่า pH มันต่ำก็จริงเนี่ย แต่ว่าถ้ามีด่างลงไปนิดเดียว เขาก็พยายามpH เขาจะเปลี่ยนเยอะนะครับ pH เขาจะเปลี่ยนทีละเยอะๆได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำที่ไม่มี buffer นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง test pH อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อดูว่า มันเปลี่ยนแปลงจริงไหมนะครับ ก็คือผมได้เก็บน้ำ ไว้นะครับ แล้วก็ ลองมาลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจาก 2 วันไปแล้วนะครับ แล้วก็น้ำฝนนี้ก็จะมี แอมโมเนียเล็กน้อยนะครับ มีแอมโมเนียเล็กน้อยนั้นเวลาฝนตกทีไรนะครับ ต้นไม้ก็จะ แตกยอดนะครับ ก็คือเขาได้รับ ไนโตรเจนนั่นเองนะครับ พอเขาได้รับไนโตรเจนเขาก็จะเกิดกระบวนการ ในการแตกยอดอ่อนนะครับ ให้เราเห็นนะครับ ทีนี้ถ้าเราเลี้ยงปลาในหน้าฝนแล้ว ฝนลงบ่อปลาทองของเราเนี่ยครับ เราควรจะทำยังไงนะครับ ก็คือ อันนี้ผมแนะนำก็คือ อันดับแรกคือเราควรจะมี เครื่องวัด TDS ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเช็คว่าน้ำเนี่ยน้ำฝนลงไปเยอะไหม มีการเจือจางของไอออนเยอะไหมนะครับ แล้วก็ข้อ 2 ก็คือ เราก็จะต้องมีแร่ธาตุนะครับ เพราะว่าแร่ธาตุเนี่ยจะช่วยไปดึงให้ ไปดึงให้ น้ำเนี่ยมีความ กระด้างหรือว่ามี buffer นะครับเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เราจะมีเกลืออีกตัวหนึ่งเพื่อใช้ในการปรับ TDS ให้ อยู่ในเหมาะสม ก็คือสมมุติว่าเราใส่ เกลือและแร่ธาตุลงไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่ให้มันถึงขั้นถึง200คือไม่ต้องใส่ให้มันเต็ม เราค่อยๆเอาเกลือใส่ไปอีกทีหนึ่งนะครับแร่ธาตุอาจจะถ้าซื้อเขาก็อาจจะแพงกว่าเกลือนะครับ อันนี้เรามา test นะครับ สีก็ อาจจะ ทางที่เรา test ใหม่นี่ก็จะออกสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ มากหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะออกเป็นสีเขียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็คือวิธีแก้คือ 1 แก้เรื่อง TDS ก็คือใส่แร่ธาตุหรือใส่เกลือนะครับ แต่ก็แนะนำว่าใส่แร่ธาตุอย่างเดียวก็อาจจะยังไม่ดี ควรจะใส่เกลือร่วมกับแร่ธาตุด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ให้มีไอออนโซเดียมไอออนนะครับลงไปนะครับ แล้วก็พวกเกลือก็ช่วยยับยั้งแบคทีเรียบางชนิดได้ด้วยนะครับ ก็ ดังนั้นเราก็ใส่แร่ธาตุควบคู่กับเกลือนะครับ คือเราก็วัด TDS ให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมนะครับ ส่วนแอมโมเนียที่มีน้อยนิดถึงแม้ว่าจะไม่อันตรายนะครับ แต่มันก็ควรที่จะ ให้ความสำคัญมันนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ วิธีแก้คืออะไร วิธีแก้แล้วก็คือเราจะใช้หินซีโอไลท์นะครับ ใส่ลงไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ดูดแอมโมเนียออกจากน้ำนะครับ เพราะว่าการมีแอมโมเนียค้างในระบบเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เกิดความเป็นพิษได้นะครับ ปลาก็อาจจะได้รับ ผลกระทบจาก แอมโมเนียได้ ถึงแม้ว่ามันจะมีน้อยก็ตามนะครับ แต่ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เราสามารถแก้ได้ด้วย การใช้ หินซีโอไลท์นะครับ อันนี้คือผมพูดถึงกรณีที่แบบว่าฝนตกหนักๆจนกระทั่งน้ำเกือบทั้งหมดนะครับ อาจจะเป็นน้ำฝนไปเลยอะไรเงี้ย นะครับ ถ้าเราเช็คอยู่แล้วเนี่ย เพื่อความปลอดภัยเราก็ควรจะมีหินซีโอไลท์เตรียมไว้นะครับ แล้วก็งดอาหารปลานะครับ เพราะว่าช่วงที่ฝนตกเนี่ยอากาศเย็นนะครับ บางทีแบคทีเรียที่อยู่ในกองของเราเนี่ย ทำงานไม่ทันนะครับ เพราะว่าแบคทีเรียเนี่ยกระบวนการทำงานของเขาเนี่ย ก็คือเนื่องจากเขาโดนน้ำฝนรบกวนแล้วเนี่ยเขายังมีอากาศเย็นรบกวนอีก เพราะฉะนั้นแบคทีเรียจะทำงานช้าลงนะครับ เพราะฉะนั้น การใส่ซีโอไลท์ลงไปมันก็จะช่วยเรื่องในการดูด แอมโมเนียออกบ้างนะครับ และการใส่ซีโอไลท์เนี่ยมันจะช่วยให้ แอมโมเนียไม่กลายเป็นไนไตรท์แล้วไม่กลายเป็นไนเตรตอีกด้วยนะครับ ก็จะช่วย ได้ดีนะครับ คือไม่ต้องรอกระบวนการของแบคทีเรียนะครับ โอเคครับ ก็จบการ test น้ำฝนนะครับ ไว้เท่านี้นะครับ อะไรก็ไปปรับใช้กันนะครับ เป็นข้อมูลนะครับ ผมก็เชื่อว่าน้ำฝนทุกพื้นที่ก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่ที่อุตสาหกรรมหนักๆ ก็อาจจะมีความเป็นกรดมากหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับดู concept ไปอย่างเดียวไม่ต้องไป strict ว่าน้ำฝนมันจะต้องเป็นเท่านั้นนี้บางทีน้ำฝนอาจจะมีค่าอื่นๆ แต่ก็มีความใกล้เคียงกัน อันนี้ใช้โดยกันได้ จะไม่เหมือนกับการ test พวกน้ำประปานะครับ คนน้ำประปานี่อาจจะมีความแตกต่างกัน ในแต่ละพื้นที่ เพราะแต่ละพื้นที่เอาน้ำดิบขึ้นมาทำน้ำประปาไม่เหมือนกันนะ โอเคครับ ก็ จบนะครับผมสำหรับ การ test น้ำฝนนะครับผม สวัสดีครับ